สวัสดีครับโมดอยแม่ปั๋งนะครับวันนี้มีพัสดุมาหนึ่งกล่องเป็นของคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับที่คุยกับคุณพี่เขาไว้ในไลน์แอดพี่เขาส่งภาพพระมาเนี่ยเยอะมากเขาก็อยากจะปล่อยก็เลยถามโมว่ามีองค์ไหนที่พอมีราคาไหมเลย save รูปแล้วก็ส่งรูปพระแต่ละองค์ให้พี่เขาไปแล้วก็แจ้งราคาเขาไปว่าราคาเนี้ยปล่อยไหมพี่เขาโอเคปล่อยราคานี้ก็เลยส่งมานะครับนี่ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง นี่นะครับเหรียญแรกเป็นเหรียญของหลวงปู่หลุย จังหวัดเลย เหรียญรุ่นนี้พอมีราคานะครับแต่ไม่ได้แพงมากแต่ก็รับเช่าอยู่เหมือนกัน เป็นเจ้าสัวสามนะครับ นี่ เนื้อทองแดง นี่นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อนาควัดศรีโลหะ รุ่นสองนะครับ ก็ดูพระทั้งหมดแล้วนะครับคือแท้ตั้งแต่ในรูปแล้วครับแต่คือก็เอาชัวร์ให้คุณพี่เขาส่งมาดูองค์จริงอีกทีหนึ่งแท้ทั้งหมดนะครับจะโอนเงินให้พี่เขาเลย กรุงไทย โอเคโอนเงินให้พี่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับของถึงก็โอนให้นะครับเพราะว่าพอดีมันมีกรณีที่ว่าให้ผมโอนเงินไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งของมาให้ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเสี่ยงนิดนึงนะครับเพราะว่าผมโอนโอนเงินไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้อะไรกลับมาก็เลยเอางี้ดีกว่าเพราะว่าผมก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามีตัวตนจริงๆคือถ้าพระแท้เนี่ยผมก็คุยราคากันแล้วก็เดี๋ยวจะโอนเงินให้เลยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ใครมีพระอยากจะปล่อยนะครับ แอท ไซน์ เอ็ม โอ หกห้าหกห้า หรือเพจ Facebook นะครับโมดอยแม่ปั๋งรับเช่าพระอยู่ใกล้อยู่ไกลส่งภาพมาได้เลยนะครับก็เดี๋ยวคุยราคากันก่อนก็ชัดเจนนะครับประมาณนี้เลยนี่เรียวๆเลยก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ